สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Lowcost Guitarist ครับผม วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Les Paul นะครับ เป็นกีตาร์ Les Paul นะครับของผู้ชมในช่องท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่งเข้ามาให้ช่วยบูรณะนะครับ เรียกว่าคืนชีพกลับมาให้มันใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ตัวเก่านะครับที่ถูกทิ้งร้างมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกีตาร์ที่ถูกถอด part นะครับต่างๆ ออกไปหมดแล้วนะครับ เป็นกีตาร์ที่ไม่มี part อยู่เลยนะครับ กีตาร์ที่ถูกส่งมาในสภาพที่เรียกว่าไม่มีปิกอัพนะครับ ไม่มีสวิตช์นะครับ ไม่มี knob ก็เลยไม่มีลูกบิดนะครับเรียกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี Tune-o-matic ไม่มี tailpiece นะครับก็เรียกว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลยคุยกันว่าเออเราจะหาทางนะครับ สั่ง part ต่างๆนะครับ เข้ามาประกอบนะครับ กลับมาให้มันเล่นได้นะครับ ก็เลย จบกันที่งบประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมสายกีตาร์ชุดใหม่ด้วยนะครับ ก็นะครับหลักๆก็คือจะเป็นการสั่งปิกอัพของ Wilkinson นะครับมาแล้วก็พวก part ต่างๆนะครับที่เราหาได้จาก Shopee แล้วก็ Lazada นะครับที่เรียกว่าเป็น part ราคาประหยัดที่ใช้งานได้จริงนะครับ จบกันที่งบประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับกับการคืนชีพ Les Paul ตัวเก่าตรงนี้นะครับผมในส่วนของอะไหล่ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับ ชิ้นส่วนแรกนะครับผมจะเริ่มจากตัว Stop Tail นะครับแล้วก็ตัว Tune-o-matic นะครับ อันนี้ของเดิมไม่มีมานะครับก็เลยไปสั่งมาใน Shopee ครับรวมค่าส่งมาก็ประมาณสักสองร้อย บาทประมาณนี้นะครับก็ดูผิวงานตัวงานนะครับ นะฮะก็ ถือว่าเป็นเหล็กอลลอยนะครับที่ ดูหน้าตาก็ใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่มากมายนะครับดูตัวงานก็ ดูค่อนข้างเรียบร้อยอยู่นะครับไม่ได้แบบ โหงานหยาบจนแบบดูใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับราคาไม่แรงมากนะครับ ตัวผิวโลหะก็ขัดมาอย่างเรียบเนียนดีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นพวก part ราคาถูกมากๆเนี่ยตัวผิวงานของตัวโลหะเนี่ยมันจะค่อนข้างขรุขระนะครับไม่เรียบร้อยนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่า ชุบโครเมียมแล้วก็ขัดมาอย่างดีนะครับอันนี้ถือว่างานดีใช้ได้นะครับกับ ตัวหย่อง Les Paul นะครับในราคาประมาณสองร้อย บาทนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัว knob นะครับอันนี้ knob ทั้งชุดประมาณสักห้าสิบ บาทประมาณนี้ฮะ ก็เป็น knob แบบสไตล์ Les Paul แบบปีเก่าๆนะครับอันนี้นะครับผมใส่ไว้กับตัว pot ด้วยข้างหลังนะครับ นะฮะ pot ด้านหลังก็จะเป็นนะฮะ pot ตัว volume นะครับที่สามารถตัดคอยได้นะครับเป็นแบบแบบดึงได้นะครับแล้วก็ตัวโทนนะครับผมก็จะใส่ pot ที่มันเป็น pot size ใหญ่นะครับที่มันเป็น ห้าร้อย เค เอ นะครับส่วนไอตัว Volume เนี่ยเราสามารถตัดคอยได้นะครับนะฮะสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ กดดึงได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถตัดคอยกับตัวปิกอัพได้นะครับ อันนี้นะครับตัว pot นะก็ประมาณสักรวมกันประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับ รวมตัวตัดคอยด้วยนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณสักสามร้อยบาทรวมตัวตัดคอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น toggle selector switch นะครับ เป็น toggle switch แบบสามทางนะครับ แบบ Les Paul นะครับ ซึ่งของเดิมไม่มีมาเลยนะครับ ก็ไปสั่งมาตัวละประมาณเจ็ดสิบบาทครับ ส่วนตัวแหวนนะครับ แหวนลิงเนี่ยก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ บาทประมาณนี้ครับ ก็ทั้งเซ็ตได้ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นส่วนของสวิตช์นะครับผม ในส่วนของลูกบิดนะครับ ก็จะเป็นทรงครึ่งวงกลมแบบ Grover นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับในสเปคเขียนไว้ว่าเป็นเฟืองนะครับ ความละเอียดหนึ่งต่อสิบแปดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเฟืองที่มีความละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ถ้าที่ผมลองหมุนลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ให้ความ smooth ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเฟืองที่ถือว่าคุณภาพดีนะครับ ตัวผิวงานเองก็ถือว่าคุณภาพดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าการสั่งของจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็จะมีความเซ็งนิดๆตรงที่ว่าเวลาที่เขาส่งของมาผิดนะครับ อย่างตรงนี้นะครับผมสั่งไปให้มันเป็นรูน็อตแบบที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะตรงกับของเดิมนะครับ แต่ว่าเขาดันส่งมาแบบเป็นน็อตที่มันอยู่ด้านด้านข้างนะครับ เท่ากับว่าเวลาที่เราใส่น็อตลงไปเนี่ยมันจะไม่ตรงกับรูเดิมนะครับ มันก็จะเหลือรูแบบรูเดิมอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เซ็งมากๆนะครับ ผมก็คุยกันกับเจ้าของกีตาร์นะครับว่าเฮ้ยเราจะส่งกลับไปเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเวลาที่ส่งกลับไปเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ กว่าจะส่งของกลับไปที่จีนนะครับ กว่าจีนจะส่งของชุดใหม่กลับมาเนี่ยก็เสียเวลานะครับ เราก็เลยคุยว่าโอเคนะฮะใส่ๆไปก่อนเลยเพราะว่ากีตาร์มันก็มาแนว relic อยู่แล้วนะครับ เหลือรูไว้หน่อยก็ก็ช่างมันนะครับ แต่จริงๆนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกเซ็งมากๆนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในการสั่งของออนไลน์นะครับผม ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของปิกอัพนะครับ ตรงนี้นะครับเราสั่งของ Wilkinson มานะครับ ซึ่งเป็น Wilkinson M Series นะครับ ก็จะมีสลักนะครับไว้บน ฝาปิกอัพนะครับว่าเป็น Wilkinson นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือที่เขียนว่า M Series นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น Vintage Tone นะครับ เป็นปิกอัพแบบ P A F หรือว่าเป็นแบบ Vintage นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็ก Alnico ไฟว์ นะครับ Output ก็อยู่ประมาณกลางๆครับ ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นปิกอัพที่สามารถตัดคอยได้นะครับ เพราะว่าสายไฟเนี่ยมีเป็นเรียกว่าเป็นสายไฟแบบห้าเส้นนะครับ สามารถตัดคอยได้ทั้งตัว neck แล้วก็ตัว bridge นะครับ นี้ราคาคู่ละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวผิวงานก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวฝาเหล็กเนี่ยก็ถือว่าเรียบเนียนมากๆ ก็คืองานดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนของฝาด้านหลังนะครับ นะฮะ ส่วนของฝาด้านหลังนะครับก็จะเป็นทองเหลืองนะครับผมก็จะเป็นมีปั๊มนะครับ เป็นตัว N กับตัว B นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าเป็นปิกอัพตัว neck กับตัว bridge นะครับ นะฮะ แล้วก็ตัว ฝากรอบ Pick Up นะครับ อันนี้ไม่มีมานะครับ เราก็ต้องไปสั่งเพิ่มมานะครับ ซึ่งฝาที่ใช้กับ Les Paul เนี่ยมันจะเป็นฝาที่มีความโค้งนะครับ แล้วก็ความหนาของกรอบเนี่ยต่างกันนะครับ สังเกตว่าตัว neck นะครับ กับตัว bridge เนี่ยมันจะมีความหนาต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีความโค้งนะครับ เพื่อให้รับกับไอตัว top หน้าของ Les Paul ที่มันมีความโค้งหรือว่าเป็น curve นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับพวกกรอบปิกอัพที่ใช้กับพวกกีตาร์ทรง Strat ที่มันเป็น flat top นะครับ อันนั้นก็จะแบนๆนะครับเท่ากันไปนะครับ แต่ว่า อันนี้สังเกตว่านะครับ อย่างตัวเนี้ยข้างๆ ตรงเนี้ยมันจะบางแล้วก็โค้งนะครับ ซึ่งของตัว bridge ก็เหมือนกัน ตัว bridge ก็จะมีความหนา สองด้านที่มันต่างกันนะครับ เพื่อให้รับกับตัวบริเวณหน้าของกีตาร์ที่มันนูนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิกอัพนะครับที่เราสั่งมาใช้ในวันนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนของ capacitor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับ อันนี้ก็ไปสั่งตัวที่เป็นเป็นแบบ โพลิสเตอร์ฟิล์มนะครับมาใช้นะครับ เพราะว่าราคามันถูกดีนะครับ แล้วก็เท่าที่เท่าที่ดูหน้าตามันก็เท่ใช้ได้ครับ ก็เลยสั่งเข้ามา อันนี้ราคามันสักคู่ละมันสักสองร้อยกว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็เป็น capacitor ที่ใช้ในวันนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นส่วนของพลาสติกต่างๆนะครับ ก็เป็นพวก cover ฝาปิดนะครับ ฝาปิดห้องเครื่องวงจร แล้วก็ฝาปิดตรงสวิตช์ selector นะครับผม อันนี้ก็ประมาณสักร้อยกว่าบาทได้ครับ สั่งมานะครับ ด้วยความที่กีตาร์มันมาแบบไม่มีอะไรเลยนะครับแม้กระทั่งน็อตของตัวกรอบปิกอัพเนี่ยเราก็ต้องสั่งมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ สั่งมารู้สึกจะ สามสิบถึงสี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ ก็สั่งมาใช้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีมาเนี่ยก็เรียกว่าเราก็จะไม่สามารถยึดปิกอัพกับตัว body ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เซ็งนะครับก็คือ plate รูแจ็คนะครับ อันนี้สั่งไปเป็นสีเงินสีโครมนะครับ แต่ว่า ได้มาเป็นสีทอง ผิดสีเซ็งมากๆนะครับ อันนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ บาทประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับผม แล้วก็สายกีตาร์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย D'Addario นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์เก้า นะครับ เพราะว่าเจ้าของกีตาร์เนี่ย request มาบอกว่าขอใช้เบอร์ เก้า นะครับ ซึ่ง เบอร์ เก้า กับ Les Paul ก็ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างนิ่มไปนิดนึง แต่ว่านะครับนิ่มก็ดีเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ ส่วนถ้าใครชอบตึงๆเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นเบอร์ สิบ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงกับสายกีตาร์นะครับ เบอร์สายนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยเข้าใจว่าสายกีตาร์เบอร์ใหญ่กว่านะครับ เสียงมันจะหนาจะจะเบสเยอะกว่า จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่านะครับเราควรเลือกสายกีตาร์ให้มันเหมาะกับ ความตึงที่เราถนัดนะครับ อย่างคนบางคนนะครับดันสายแรงเยอะนะครับ ก็อาจจะใช้เบอร์ใหญ่ให้ความตึงมัน balance นะครับ ส่วนบางคนแรงน้อยเหมือนผมเนี่ยผมก็จะใช้สายเบอร์เล็ก ศูนย์เก้า บ้างนะครับ เพื่อให้มันเล่นแบบนิ่มง่ายสบายมือนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าสายเบอร์เล็กเสียงจะเล็กตามเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับ ถ้าเราไปฟัง มือกีตาร์อย่างบิลลี่กิบบอนนะครับที่เขาใช้ สายกีตาร์เบอร์ ศูนย์แปด นะครับกับกีตาร์ humbucking ทั้งหลายของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทรง Les Paul หรือทรงอื่นๆนะครับเสียงเขาก็หนาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการ setup แล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ amp เรื่องของเอฟเฟกที่เลือกใช้นะครับ สายกีตาร์เนี่ยต้องเรียกว่านะครับสายใหญ่ไม่ใช่ว่าเสียงหนาเสมอไปนะครับสายยิ่งตึงนะครับยิ่งสั่นได้น้อยอันนี้เสียงมันก็จะเหมือนแห้งลงไปด้วยนะครับอันนี้ก็เลือกความตึงให้เหมาะกับกีตาร์ของเราแล้วก็เลือกความตึงให้เหมาะกับแรงนะครับการเล่นของเราด้วยนะครับผม ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เราใช้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะไปประกอบนะครับแล้วก็ setup นะครับเพื่อที่จะมาลองเสียงให้ฟังว่างบ สามพันห้าร้อย บาทนะครับที่เราใช้ไปนะครับกับการที่บูรณะนะครับกีตาร์ตัวเก่านะครับที่ถูกทิ้งไว้นานแล้วเนี่ยให้กลับมาเล่นได้เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเสียงจะเป็นยังไงจะเล่นได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นจาก Pick Up Neck ก่อนนะครับผม ก็เป็นปิกอัพนะครับที่ให้ความ warm ของเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับเสียง clean กำลังดีนะครับผมมีความหนาที่ไม่หนาจนเกินไปนะครับมีความ bright ที่ ชัดเจนนะครับคมชัดกำลังดีนะครับไม่บางไม่บาดนะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นปิกอัพที่ให้เสียงแบบตามชื่อรุ่นนะครับเรียกว่าเป็น vintage tone ที่กำลังดีนะครับ output กลางๆไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้สามารถตัดคอร์ดได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ Les Paul นะครับสามารถเล่นได้กว้างขึ้นนะครับผมนะฮะผมต่อให้ ตัวนะครับ volume นะครับสามารถดึงขึ้นได้นะครับแบบนี้นะครับเป็นตัวตัดคอร์ดนะครับ ครับถ้าเทียบกับเสียงที่ไม่ตัดนะครับผม พอตัดคอเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเรื่องของ output เรื่องของความดังนะครับมันก็จะลดลงแต่ว่ามันจะได้ความ bright ความใสที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวจะไปลองนะครับตัวผสมนะครับระหว่าง Pick Up Neck กับ Pick Up Bridge นะครับผม นะครับจะลองตัดคอยดูนะครับว่า ถ้าซาวผสมที่มาจากการตัดคอยของปิกอัพทั้งสองตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปลองเล่นตัว Pick Up Bridge นะครับผม Pick Up Bridge จะมีความเรียกว่ามีเสียงกลางนะครับที่เต็มขึ้นมานะครับมากกว่า Pick Up ตัว Neck นะครับทำให้ sound มันมีความแน่นมากขึ้นแล้วก็มีความพุ่งนะครับ ตัดคอยตัว bridge นะครับ นะครับก็เป็นเสียง clean ที่เรียกว่าเล่นได้หลากหลายนะครับมีความหนา มีความ warm นะครับแต่ก็มีความ bright นะครับความคมชัดที่กำลังดีนะครับมีความเคลียร์นะครับ sound รู้สึกว่า ไม่นัวไม่จมนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับกับ งบประมาณของปิกอัพประมาณคู่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียง drive กันนะครับว่าถ้าเข้าเสียงแตกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเสียง drive ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับตัวหลักก็จะเป็น Caroline นะครับ Pure Sky นะครับแล้วก็ boost ด้วย Goggo เอฟ โอ ดี สาม นะครับซึ่งเป็น Tube Screamer นะครับ boost ไปที่ตัว overdrive อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการใช้ overdrive สองตัวมา boost กันนะครับทำให้ได้ gain ที่มันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง demo จากตัว bridge ขึ้นมาก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับก็เป็นเรียกว่า sound แบบล็อกๆมันๆแบบตามสไตล์ Les Paul นะครับเล่นกับเสียง drive ที่แบบ boost กันสองตัวนี่เรียกว่ามันมากๆนะครับมีเสียงกลางที่หนักแน่นนะครับให้เสียงที่เรียกว่าโซโล่เนี่ยมีความพุ่งนะครับมีความคมชัดที่ดีนะครับ ผมนะครับชอบตัว bridge ตอนเล่นกับเสียง drive แบบนี้มากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะครับเสียง drive กับตัว bridge ที่ตัดคอแล้วนะครับผม ถ้าเทียบกับเสียงที่ไม่ตัดนะครับ สังเกตว่ามันจะมีความเด้งนะครับที่มากกว่านะครับแต่ว่าตัวแบบที่ไม่ตัดเนี่ยจะมีเสียง พวกเสียง bottom นะครับเสียง low ที่แบบเป็นเป็นพื้นหลังแบบหนักๆนะครับผม นะครับเสียง drive นะครับเล่นกับตัว bridge ที่ตัดคอยนี่เขาเรียกว่าเสียงดีพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวผสมนะครับระหว่างตัว neck กับตัว bridge นะครับแบบที่เล่นกับเสียง drive นะครับผม โอ้นะครับขนาดใช้ตัวผสมเองก็ยังเล่นมันมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองตัว neck เลยนะครับว่า sound จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เรียกว่านะครับตัว neck เนี่ยมีความกลมของเสียงที่ค่อนข้างมากนะครับเล่นพวกโซโล่แบบที่แบบเน้นโน้ตแบบช้าๆหวานๆนะครับนี่กำลังดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตัดคอกันบ้างนะครับกับปิกอัพตัว neck นะฮะ สังเกตว่ามันจะมีความเด้งขึ้นมาทันทีนะครับจาก sound ที่หนาๆนะครับผม โอ้นะครับเรียกว่าเป็น sound ที่เล่นมันมือมากๆนะครับผมก็นะครับตัวอย่างของเสียงนะครับกีตาร์ Les Paul ที่ประกอบด้วยงบ สามพันห้าร้อย บาท ก็ตัวอย่างเสียงก็ราวๆนี้นะครับผมนะครับปิกอัพชุดนี้นะครับเป็นปิกอัพ Wilkinson รุ่น Vintage Tone นะครับเป็นปิกอัพ PAF แบบ Alnico ไฟว์นะครับผมนะฮะราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นปิกอัพที่คุ้มค่านะครับกับการที่จะเลือกปิกอัพ humbucker ใส่กีตาร์สักหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับผมก็จบไปนะครับกับภารกิจที่คืนชีพให้กับซากกีตาร์ตัวนี้นะครับผมเป็น Les Paul นะครับของผู้ชมในช่องนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ ก็นะครับเจ้าของกีตาร์ได้บอกว่ามันถูกทิ้งไว้ในสภาพแบบนี้ประมาณ แปด ปีแล้วนะครับ ข้อเสียที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับเป็นข้อเสียรุนแรงนะครับถ้าเราไม่ได้ ขึงสายกีตาร์ทิ้งไว้นะครับหลายๆคนนะครับจะ มีความเชื่อนะครับว่าถ้ากีตาร์ที่ไม่ได้เล่นนานๆนะครับก็จะมีการหย่อนสายไว้นะครับหรือว่าถอดสายทิ้งไว้อันนี้นี่เรียกว่าเป็นการดูแลกีตาร์ที่ผิดวิธีนะครับเพราะว่าสายกีตาร์นะครับมันจะดึงให้คอเนี่ยมันมีแรงเรียกว่าแรงที่ถูกดึงอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้คอนะครับมันมันเกิดโอกาสยากที่มันจะบิดซ้ายบิดขวานะครับแต่ว่าถ้าคอกีตาร์นะครับมันไม่ได้ถูก ขึงไว้ด้วยแรงดึงของสายนะครับมันจะมีโอกาสนะครับบิดไปทางซ้ายทางขวาได้แบบอิสระนะครับแต่ถ้าเราขึงทิ้งไว้นะครับโอเคว่ามันอาจจะงอนะครับแต่ว่าถ้ามันงอเนี่ยหรือว่าแอนนะครับเรายังสามารถปรับ truss rod ได้นะครับปรับให้มันกลับมาตรงหรือว่าแอนงอได้ตามปกติตามที่เราปรับ setting นะครับ touching ต่างๆตามที่เราชอบนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันบิดนะครับอันนี้คือปัญหารุนแรงมากนะครับกีตาร์ตัวนี้นี่ผมเหนื่อยมากๆกับการที่ต้องแก้ fret ให้มันกลับมาเล่นได้นะครับเพราะว่าตอนแรกหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ไอตัว fret นะครับมันติดตั้งแต่ต้นคอยันท้ายคอนะครับคือติดทุก fret แทบจะทุก fret เลยนะครับเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าพอคอมันบิดปุ๊บเนี่ยมันก็ fret ต่างๆก็จะถูกเหมือนว่าถูกหนุนขึ้นมานะครับบางจุดก็จะต่ำลงไปนะครับทำให้เราต้องมาแก้แบบแก้เยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับก็นะฮะ ใช้งบไปนะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับกับการที่คืนชีพให้กับซากกีตาร์ตัวนี้นะครับนะครับถ้าถามผมนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นได้อย่างโอเคนะครับ sound ที่ได้ก็ค่อนข้าง happy นะครับถ้าถามผมนะครับผม happy กับมันพอสมควรนะครับเพราะว่าเสียง clean เนี่ยก็เล่นได้แบบ อย่างดีนะครับมีความ balance ที่ดีนะครับมีความ warm นะครับมีความ bright ที่กำลังดีนะครับไม่หนาจนล้นหรือบวมเบอร์นะครับแล้วก็ไม่แหลมบาดจนแบบฟังดูบางนะครับแล้วก็เสียง drive เนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆเพราะว่าเวลาเข้า drive เนี่ย เรียกว่ามันมือมากๆนะครับ sound เล่นออกมาในติดนิ้วดีมากๆนะครับแล้วก็ตัว bridge เนี่ยมีความพุ่งนะครับของเสียงที่ค่อนข้างมากเลยนะครับก็เรียกว่า sound เนี่ยน่าจะถูกใจชาวร็อกมากๆเลยนะครับผมก็จบไปนะครับกับกีตาร์ตัวนี้นะครับนะฮะใครที่มีกีตาร์นะครับอยากจะเรียกว่าคืนชีพให้มันนะครับหรือว่าจะจะอัปเกรดอยากจะบูรณะมันนะครับก็ยังไงเนี่ยลองเข้ามาคุยกันทางเพจได้นะครับมาปรึกษาได้นะครับอาจจะไม่ต้องส่งมาทำกับผมได้นะครับบางคนเนี่ยถ้าพอจะทำเองได้เนี่ยผมก็แนะนำให้ลองทำเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกนะครับแล้วก็เราจะได้แบบเหมือนว่ามีพื้นฐานนะครับความเข้าใจในเรื่องของกีตาร์แล้วก็สามารถ setting นะครับ ทำด้วยตัวเองได้นะครับผม อันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ทางเพจนะครับ Lowcost Guitarist นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ